สวัสดีครับ เจ้าของบ้านทุกท่านกำลังคิดจะลดค่าไฟและรักโลกอยู่เปล่าครับ วันนี้ผมจะพาไปรู้จักกับโลกของโซลาร์เซลล์ ผมจะอธิบายพื้นฐานการติดตั้งโซลาร์เซลล์และวิธีที่มันจะช่วยให้คุณประหยัดทั้งพลังและเงินในกระเป๋าครับ อย่างแรกเลยระบบ On Grid ระบบนี้จะเชื่อมต่อโดยตรงกับระบบไฟฟ้าของการไฟฟ้าทำให้คุณสามารถผลิตไฟฟ้าได้ในตอนกลางวัน เหมาะสำหรับบ้านโรงงานและอาคารพาณิชย์ที่ต้องการลดค่าไฟฟ้าครับ ต่อมาระบบ Off Grid ระบบนี้จะไม่เชื่อมต่อกับระบบไฟฟ้าของการไฟฟ้า แต่จะเก็บพลังงานแสงอาทิตย์ไว้ในแบตเตอรี่เพื่อใช้ในเวลากลางคืน หรือเมื่อไม่มีแสงแดด เหมาะสำหรับพื้นที่ห่างไกลฟาร์ม และรีสอร์ทที่ไม่มีไฟฟ้าเข้าถึงครับ สุดท้ายระบบไฮบริดเป็นการรวมข้อดีของทั้งสองระบบเข้าด้วยกัน โดยเชื่อมต่อกับระบบไฟฟ้าของการไฟฟ้า และมีแบตเตอรี่สำรองแม้ไฟฟ้าดับ คุณก็ยังมีไฟฟ้าสำรองใช้ได้ เหมาะสำหรับบ้านและธุรกิจต้องการความมั่นคงทางพลังงานครับ แล้วทำไมต้องเลือกติดตั้งโซลาร์เซลล์กับ Top Solar อยุธยา เรานำด้านโซลาร์เซลล์ในประเทศไทยให้บริการครบวงจรทั่วประเทศ1เราประเมินออกแบบและติดตั้งระบบให้เหมาะสมกับความต้องการของคุณ 2. เราใช้แผงโซลาร์เซลล์คุณภาพสูงและอุปกรณ์ที่ทนทานเมืองเดเราให้คำแนะนำส่วนบุคคลเพื่อให้คุณประหยัดได้สูงสุด 4. เรามีการรับประกันการติดตั้งและบริการหลังการขายอย่างต่อเนื่อง ราคาของเรามีความสามารถในการแข่งขัน พร้อมโปรโมชั่นพิเศษมากมาย สนใจระบบ On Grid Off Grid หรือ Hybrid เราจัดให้ได้ครับ ติดต่อ Top Solar อยุธยาวันนี้เพื่อรับคำปรึกษาฟรี โทรองค์8 2 6 5เมตร1 6 8 6หรือองค์กายสอบ8 8 2 5 6 5 4หรือติดต่อทางไลน์ที่ Top โซ3 0 6 8เริ่มประหยัดพลังงานและประหยัดเงินกันได้เลย ขอบคุณที่รับชมครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อรับเคล็ดลับเกี่ยวกับการประหยัดพลังงานภายในบ้านเพิ่มเติมนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ